เควสลับน้องต่ายสายเปย์กับไอเทมส่วนตาสำหรับสายฟรี quest ทำยังไง วันนี้เรามาดูกันครับ
Go, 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 yo, go, go, go.
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับลุงแซม Quest Diary วันนี้ครับเราจะมาเฉลย quest น้องต่ายเท่าที่หาข้อมูลได้กันครับทั้งนี้นะครับข้อมูลบางส่วนเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเพราะทาง Official Website เนี่ยไม่ได้ประกาศข้อมูล quest อย่างชัดเจนเลยในบางหัวข้อนะครับอาจจะผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนไปมั่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณตรงนี้เลยยังไงถ้าตรงไหนไม่ตรงก็รบกวนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเผื่อมีใครมาอ่านก็จะได้เจอว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ quest น้องต่ายครับจะเริ่มทำได้ด้วยตัวละครที่สร้างใหม่ในกิจกรรมนี้เท่านั้นโดยไอเทมวุ้นแปลภาษาเนี่ยครับจะปลดล็อกจากกล่องเลเวลหกสิบ เมื่อเรามีวุ้นตัวนี้แล้วเนี่ยให้เรามาเปิด quest ที่น้องเมียครับน้องเมียเนี่ยครับจะขอร้องให้เราไปช่วยจับกระต่ายโดยไอ้เจ้ากระต่ายนะครับมันก็จะอยู่ตามแบบทั่วๆไปเลยครับมันจะเป็นเหมือน lunatic แล้วมีเอ่อเป็นดอก clover เป็นดอกไม้ติดอยู่ตรงหัวเมื่อเราจับครบสิบตัวครับก็ให้เรามาส่งที่น้องเหมือนเดิมจะถือเป็นการจบ quest หนึ่งวันครับเราจะต้องทำแบบนี้ไปจนถึงสิบวันเลยนะฮะโดยตั้งแต่วันที่สามนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของ dialogue คำพูดของน้องเมียมีการถามชื่อเรามีการค่อยๆ spoil ข้อมูล quest นะครับมีการพูดถึงบุคคลอื่นนะครับให้เราจับสิบตัวแล้วส่งทุกๆวันจนครบสิบวันครับในวันที่สิบเนี่ยน้องเมียจะมีการพูดถึงใบ clover สี่แฉกอันนี้นะครับจะเป็นการบอกว่าเราทำมาถึงวันที่สิบแล้วครับ ในวันที่สิบเอ็ดครับให้เราพกใบ clover สี่แฉกไปด้วยครับถ้าไม่มีแล้วไปคุยนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับต้องรออีกวันหนึ่งเลยนะเมื่อเราพกใบ clover สี่แฉกไปครับแล้วส่งกระต่ายที่น้องเมียสิบตัวเลยครับจะเป็นการปลดล็อก quest คำถามกับน้องลินครับคำถามของน้องลินนะครับจะมีสองชุดครับโดยเราจะตอบได้วันละชุดเท่านั้นและห้ามผิดเลยถ้าผิดเนี่ยจะตอบได้อีกทีคือวันถัดไปเลย คำตอบของ quest เนี่ยครับผมจะได้มาจากเพจ Fon Gaming นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยดีมากๆเลยอย่าลืมไปกดติดตามช่องคุณฝนกันด้วยนะครับหลังจากเราตอบคำถามครบหนึ่งชุดครับ quest ของวันที่สิบเอ็ดก็จะจบลงแค่นี้ครับในวันที่สิบสองก็ให้เรามาตอบคำถามกับน้องลินคนเดิมนะครับเป็นคำถามอีกชุดหนึ่งแน่นอนครับว่าลิงก์ที่คุณ Fon Gaming ทำไว้นี่ครับมีทั้งสองชุดเลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม หลังจากเราตอบคำถามน้องลินผ่านแล้วครับจะเป็นการปลดล็อก quest พี่สาวของลินครับนั่นก็คือพี่เลนั่นเองนะครับ quest พี่เลครับไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยครับคุณจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เขาอยากได้คือ Payon Solution ครับอันนี้เนี่ยคือไอเทมอันเดียวกับที่เปลี่ยน mage เลยครับเราสามารถหาได้จากการซื้อ Empty Test Tube นะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ไปทำที่แบบเปลี่ยนนักธนูเลยครับเมื่อเราได้ของมาครบครับให้เราไปส่งที่พี่เลครับตรงนี้เนี่ยกดอย่างระมัดระวังนะครับเธอจะถามถึงรหัส Serial Number ของสารละลายนี้ด้วยนะครับให้เราตอบว่าสองเจ็ดห้าศูนย์จากนี้เนี่ยก็คือจะจบ quest ของวันที่สิบสองแล้วครับ ในวันที่ สิบสาม ให้เรามาคุยกับมายโยที่ปกติจะขายกรงให้เราไปจับกระต่ายครับ แต่ให้เลือกข้อ สอง ครับ เบาะแสมาจากเร เพื่อทำการ craft กรงจับกระต่ายเทพ ของที่ใช้ทำเนี่ยก็จะมี Fried Grain Tank ยี่สิบ อันครับ อันนี้ในหาได้จากวิลโล Sticky Mucus สามสิบ ชิ้นหาได้จากโพโบลิงครับ coconut สามลูกหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ที่เมืองบาสลิสในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เซนีครับ พิกัดก็กดตามคำสั่งนี้ได้เลย Decompose Rope สิบ ชิ้น อันนี้หาได้จากกิฟเบ็ดที่ map นิเพนฟิลศูนย์สอง และก็เงิน หนึ่งแสน เซนีเมื่อเรามีของครบครับ เราจะสามารถ craft กรงจับกระต่ายเทพได้แล้วครับ เมื่อเรา craft กรงมาได้เนี่ยก็ถึงเวลาหากระต่ายเทพครับ กระต่ายเทพครับจะมีรูปร่างแบบบอสกระต่ายฟ้า Eclipse เลยนะครับ เวลาเกิดอันนี้เนี่ยผมไม่ confirm นะครับ แต่พอจะบอกช่วงเวลาคร่าวๆได้ครับ ช่วงตีหนึ่งถึงตีสามครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามและช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครับ โดยตำแหน่งการเกิดครับจะเกิดรอบๆพอนเทล่าเลย หรือก็คือพอน field ทุก field นั่นเอง map ที่ผมแนะนำในการหาเลยคือ map พอนเทล่า field ศูนย์สี่ครับ เดินออกจากพอนทางซ้ายมาสอง map ก็จะเจอครับ map นี้มันแบบแคบและเล็กจริงๆ ย้ำอีกทีนะครับ เรื่องเวลาเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับ แต่คิดว่าใช่ ยังไงถ้าเจอเวลาอื่นก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หลังจากเราได้กระต่ายเทพมาแล้วครับ นี่จะเป็นทางแยกของ quest แล้วนะฮะ ถ้าคุณอยากได้คอสกระต่ายส้มเนี่ยให้คุณเอากระต่ายเทพเนี่ยไปส่งที่ตาแซงหัวหน้าหมู่บ้านได้เลยครับผม แต่ถ้าคุณอยากได้กระต่ายที่เป็นของสวมใส่เนี่ยให้ทำการส่งที่รอเรนครับ เขาจะยืนอยู่ข้างๆโครมการจะปลดล็อก dialogue ที่จะคุยกับลอเรนเนี่ยครับ เราจะต้องซื้อกรงจากมายโยสามร้อยกรงครับ แล้วไปจับกระต่าย quest มาส่งที่โครม dialogue ที่คุยกับลอเรนถึงจะปลดล็อกครับ เมื่อเราปลดล็อกแล้วครับ เราจะสามารถทำการซื้อขายกระต่ายจากลอเรนได้เลยนะครับ ในราคาตัวละ สองหมื่นแปดพัน เซนีครับ ให้เราทำการซื้อ หนึ่งพัน ตัว แล้วเอาไปส่งที่โครมให้หมดเลย จากนั้นครับให้เรากลับมาคุยกับลอเรนครับ เขาจะพูดถึงกระต่ายเทพ ซึ่งถ้าเราเดิน quest มาจนถึงที่จับกระต่ายเทพแล้วเนี่ย ก็ให้เราส่งกระต่ายเทพให้ลอเรนเลยครับ และเขาจะมอบ Orange Rabbit ให้กับเรา อันนี้เนี่ยถือเป็นอันจบ quest แล้วนะครับ ไข่กาชาที่ได้จากการเอากระต่ายไปส่งโคมนะครับ เราจะเปิดเองหรือว่าจะขายต่อก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องซื้อวันเดียวก็ได้นะ คือค่อยๆซื้อ ขอแค่คำนวณและจำให้ดีว่าซื้อไปกี่ตัวแล้ว ส่งไปกี่ตัวแล้ว แค่นั้นพอครับ เบ็ดเสร็จนะครับ เราต้องใช้เงินทั้งหมดประมาณ สามสิบห้าจุดสอง เอ็ม ถือเป็นค่าตัวน้องกระต่ายไปแล้วกัน และนี่คงเป็นทั้งหมดทั้งมวลของ quest ลับในกิจกรรมนี้ครับ ผมกำหนดไว้ให้ชัดเจนมากๆแล้วนะครับ อย่าลืมคำนวณวันดีๆนะครับ ระวังจะไม่ทัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจ Fon Gaming ด้วยนะครับ ผมก็อ่านจากเพจนี้แหละครับ ก่อนจะมาส่งให้เพื่อนๆฟังกัน ยังไงเนี่ยถ้าชอบหรือถูกใจนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อ กด subscribe แล้วติดตาม part ต่อไปได้เลยครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมกินช้อนร้อนล้างกลางมือ สวัสดีครับ